เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2565 นายทวีเกียรติ เจนประจักษ์ ผู้อำนวยการใหญ่ พร้อมด้วยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานไทยไทเป ได้นำทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ออกให้บริการกงสุลสัญจรณเมืองไถจง ในโอกาสนี้ ผู้อำนวยการใหญ่ได้พบปะพูดคุยกับคนไทยที่มารับบริการ และได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่นายเว่ยเซิ่งหยวน ประธานสมาคม Taichung Employment Service Association ที่อนุเคราะห์สถานที่ให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ในช่วงบ่าย ผู้อำนวยการใหญ่และคณะได้เข้าเยี่ยมแรงงานไทย ณ บริษัท EVA-GLORY INDUSTRIAL บริษัทผลิตโฟม หรือโพลียูรีเทนโฟม ซึ่งใช้เป็นวัสดุในอุปกรณ์นิรภัย เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลด้านกฎหมาย และสิทธิประโยชน์ที่แรงงานพึงได้รับ และช่องทางการติดต่อสำนักงานแรงงานไทยสำหรับการขอรับคำแนะนำและความช่วยเหลือ